สวัสดีครับผม วันนี้พวกเรากำลังจะเดินทางไปที่ โรงแรม เอเชียพัทยาครับ พอดีได้ข่าวมาว่าที่นี่ เขามีบุฟเฟ่ต์ อาหารอร่อย แล้วก็บรรยากาศดีซะด้วย ก็เลยจะ ลองไปดูว่า มันจริงกับ คำที่เขาล่ำลือมาหรือเปล่า ที่อันนี้เป็นอะไรครับ
เทมปุระครับ
อ๋อ อืม ปู เออ มันเป็นกุ้ง ว้าว อันนี้อะไรอ่ะ
ซาซิมิ
ฮะ
ซาซิมิ
ซาซิมิ เอาเลย
มันก็เหมือนยำอร่อยดี
ก็เหมือนย มันเป็นอะไรที่แบบ ซีดดีอ่ะ
อืมอร่อย
เห็นนะ
น้ำจิ้มนี้เด็ดอันเนี้ย
เด็ดจริง นี่
อันนี้ขอขอชิมนะ
ที่ไม่โดนเลยคืนนี้
ทำไม
อืม
อ๋อ ก็เดี๋ยวไปเอาอีกเรื่อยๆได้มันไปเติมได้ไหมอั้น
ปลาสดมากครับ อืม เด็ดจริงเด็ดจริง เด็ดจริง ต่อไปหมูหันนะครับ ขออนุญาตกินเปล่าๆก่อนนะไม่ต้องจิ้มอะไรเลย นี่ครับ ที่ผมชอบมากอีกอย่างหนึ่งคือ เห็ดเข็มทอง เบคอนกับเห็ดเข็มทองครับ
กิน
อืม เบคอนแบบ เคี้ยวเข้าไปแล้วมันมีน้ำมันแตกข้างในปาก ต่อไปเราจะจิ้มจิ้มกับจิ้มซีฟู้ด
มันไม่กรอบ ย่างมาไว้แล้วเออถ้ามันย่างมาใหม่ๆจะกรอบ
นี่
พี่ก็ว่า
ขอจิ้มกับซีฟู้ดดู กินมาแล้ว นะ อืม รสชาติ กลมกล่อมมากๆ กุ้งครับ
ปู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 ไหม
ตัวใหญ่
ตัวเท่าที่เป็นตกเลยอะ
น่าจะสดอยู่นะ โอ้ย
ไว้ของเนส
ผมผมเป็นคนที่ชอบกิน หัวกุ้งมากเลยครับเพราะว่ามันมันดี
อันนี้
อันนี้จิ้มลงไปกับ จิ้มลงไปกับ น้ำจิ้มสามรส เป็นอะไรที่แบบ เอาแล้วนะ อืม มันมาก นะ จิ้มสามรสเทเข้าไป เทเข้าไป
พอเขาทำให้มันอร่อยที่จริงคืออร่อยเลย
เทเข้าไป
นะ
ครับปูก็ ดูหน้าผมแล้วกัน
ว่ามัน
แกะออกมา อืม โอ้ อืม คิวนะฮะอันนี้เป็นไก่ อันนี้เป็นเนื้อ อันนี้เป็น หมู ไก่ก่อนแล้วกัน
น้ำจิ้มไม่มีเลย
เนื้อ หมู อืม เทมปุระ
เนี่ยเห็นเขาปลูกไว้ริมรั้ว
<laughs> ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะว่ามันเป็นยังไง บ้านนอกไง มันมีน้ำจิ้มมาให้ด้วย ลองชิมดูแล้วกัน
ฟังเสียงฟังเสียงกรอบ
เอาละ
เวอร์
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ขึ้นแน่นะ
รสชาติ รสชาติแปลกๆดีหวานเดียวอันนี้เป็น ปลาหมึก ปลาหมึกอยู่ข้างใน ลองชิมแบบไม่ไม่ต้องจิ้มดูก่อนว่าเป็นยังไง เอาที่ร้อน
อันอันนี้อะไรอ่ะ
เอานะ อืม อันนี้อร่อย
ไม่รู้
ต่อไป นี่คือหอยลายฝรั่งเศส
ให้เป็นถุงรองยา
อืม อืม
เป็นไง
รสชาติแปลกๆไม่ค่อยได้กินอะไรแบบนี้ อันนี้เป็นพวกผลไม้ครับผม
เอาไว้ตัดพวกเนี้ยเรียก
ต่อไปก็
อืม
เป็น ของหวานแล้วนะ อันนี้ ช็อกโกแลต บอลไปลองชิมดูอันนี้ อันนี้หวานไป เค้ก มะพร้าว อันนี้อร่อยกว่า